ห้า อาการของโรคไตสังเกตได้ไม่ยาก ภัยเงียบอย่างหนึ่งในปัจจุบันมีโรคไตเป็นหนึ่งในนั้น เพราะโรคไตในระยะเริ่มแรกอาจไม่มีอาการเตือนใดๆเลย อาการจะออกมาก็ต่อเมื่อไตเสื่อมไปมาก เป็นไตเสื่อมระยะ สามถึงห้า ไปแล้ว ซึ่งกว่าจะรู้ตัวและหาทางรักษาอาจสายเกินไป ดังนั้นควรสังเกตสุขภาพของตัวเองให้ดี หากมี ห้า อาการเหล่านี้สามารถบ่งบอกว่าคุณกำลังเป็นโรคไต หนึ่ง อาการบวม หน้าบวม เท้าบวม ใช้นิ้วกดแล้วมีรอยบุ๋ม เพราะเมื่อไตทำงานลดลง ความสามารถในการขับน้ำและเกลือจะลดลง จนทำให้เกิดน้ำคั่ง กลายเป็นอาการบวมตามอวัยวะต่างๆ สอง ปวดหลังและเอว มีอาการปวดบริเวณบั้นเอว หรือชายโครงด้านหลัง และปวดร้าวไปถึงท้องน้อย ขาอ่อนและอวัยวะเพศ มักเป็นข้างใดข้างหนึ่ง สาม ปัสสาวะผิดปกติ ปัสสาวะเป็นฟอง เกิดจากการมีโปรตีนรั่วออกมา คนปกติเวลาปัสสาวะอาจมีฟองได้บ้างเล็กน้อย แต่ถ้ามีฟองมาก จนกดโถปัสสาวะแล้วยังไม่หมด แสดงว่าน่าจะมีโปรตีนรั่วออกมามาก ซึ่งเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงโรคไตอักเสบ สี่ ปัสสาวะเป็นสีน้ำล้างเนื้อหรือสีชาแก่ อาจมีอาการปัสสาวะขัด เช่น ปัสสาวะลำบาก กระปิดกระปลอย ปัสสาวะเจ็บ สะดุด และไม่พุ่ง ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน ทั้งหมดนี้เป็นอาการปัสสาวะที่ผิดปกติ ห้า ความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สามสิบห้า ปี หรือผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี